เอาล่ะครับ เรากลับมากับ เอ เอ Anime Adventure วันนี้เราจะมาเปิดแคปซูล หนึ่งร้อยสี่สิบหก อัน ที่ก็ไม่ได้จริงจังเก็บเท่าไหร่หรอก แต่อุตส่าห์เก็บไว้มาเพื่อทำคลิป อืม ไม่มีอะไรลง ไม่มีคลิปอะไรลง ก็เลยแบบเก็บเล่นๆ เออ มาไว้เปิดคลิป ไม่รู้จะกดวิวบ่อยๆทำมะเขืออะไรเหมือนกัน แต่ก็ชอบมันเท่ดี นี่นะครับ Curse Star Curse Curse Star หนึ่งร้อยสี่สิบหก อัน เราจะมาเปิดกันใน สิบ สิบ อันเปิดไป อย่าเสียเวลา ลุย เฮ้ย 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 ไม่สนว่ามีเท่าไหร่ ใส่ให้หมด หนึ่ง Star Remnant นี่แหละที่ต้องการ สอง Star Remnant โอ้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 ขอสาม Star Remnant ได้ไหม เมื่อกี้เพิ่มมาสองจากเอ่อที่ผมยังไม่เปิดก็คือประมาณ สิบสาม Star Remnant ไป ลุย ต่อ ยี่สิบ อันที่ ยี่สิบ สัวทอง สัวทอง โอ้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  Cursed Shard Cursed Shard อย่าเยอะ Cursed Shard อย่าเยอะ ขอ ขอ Cursed Shard อย่าเยอะ บอก โอ้โห บอกว่าอย่าเยอะมันออกมาไม่หยุดเลย Star Remnant เท่าเดิม จริงๆเป้าหมายของผมคือเก็บ Star Remnant เยอะๆ ก็ลุยกันต่อเลยดีครับ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าอันนะ โอ้ย มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง Star Remnant มาอีกหนึ่ง ขออีกได้ไหม โอโอหนึ่งหนึ่งมารัวๆเลย อย่าหนึ่งบ่อย อย่าหนึ่งบ่อย มีนานามิแล้ว อีโวแล้วด้วย อย่าหนึ่งบ่อย ขอร้องไปกันต่อเลย อีกสามสิบ อุ้ย ดีแหละที่ต้องการ Star Fruit ก็ได้แต่อย่าเป็นหนึ่งได้ไหม ไม่ชอบหนึ่ง ไม่ชอบอันเดียว ไม่ชอบอันเดียว ขอ Star Remnant โอ้ย สวย มาอีก มาอีก ได้เป็นสิบสามแล้วเหลือร้อยอ่ะ เปิด เปิดให้หก เปิดเศษหก เปิดเศษหกไปก่อนแล้วกัน เปิดเศษหกเคลียร์เกลือ แบบเลขหกปัดเกลือ หืม ห้ามาไม่หยุด มีเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบอัน โอเค คนอื่นเขามีเป็นพันอัน แต่นั้นฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยมั้งนะ อันนั้นฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยมั้งนะ โอ้ย หนึ่งมาอีกแล้ว ไม่ชอบเลขหนึ่งเลย <coughs> หนึ่งมาบ่อยเหลือเกิน กัดฟันแล้วนะ กัดฟันแล้วนะ หนึ่งมาบ่อยไปนะ เออ อย่างอื่นบ้าง ร้อยแปดห้าแล้ว มา สิบ ไม่ใช่สิบ ร้อยโลสุดท้าย ไป สวย อย่าหนึ่งใบ สวย Star Remnant ที่ต้องการ สวย Star Remnant ที่ต้องการ ขออีกได้ไหม ตัวทองก็ได้ อย่า เอ้า ฝูสวย สวย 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 ไปต่อเลยอีกสิบ ยี่สิบ Star Remnant แล้ว เราจะเก็บอดออม Star Remnant มา แท่งที่ยี่สิบเอ็ด แท่งที่ยี่สิบเอ็ด สวย Star Fruit ก็ได้ อย่า อย่าเป็นหนึ่งได้ไหม อย่าเป็นหนึ่ง อย่าเป็นหนึ่ง โอ้โห หนึ่ง เออ สวย Star Remnant ยี่สิบสองอัน ไม่นะ จะเต็มละ โอ้ เหลืออีกตั้งสิบ เหมือนมันหาง่าย โอ้ย สวย Star Remnant ต้องการ Star Remnant เยอะๆครับ ขอหน่อยครับ ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ ยี่สิบสามอันแล้ว เปิดอีกสิบไป ลุย อีกสิบไป อีกสิบไป อย่าหนึ่งใบ อย่าหนึ่งใบ Cursed Shard อย่าหนึ่งใบ โอ้โห มัน อื้อหือ บอกว่าอย่าหนึ่ง โอ้ สวย Star Remnant โอ้โห มันหนึ่งไม่หยุดเลยว่ะ มันหนึ่งมาไม่หยุดเลย สามร้อยอันแล้ว เฮ้ย จากร้อยแปดสิบกว่า สามร้อยอันแล้ว โอ้ย โอ้ย สวย Star Remnant สวย โอ้ย สวย Star Remnant เปิดไปกันไวๆ เปิดไปกันไวๆ คลิปจะ โอ้ คลิป โอ้ คลิปจะได้ไม่ยาว คลิปจะได้ไม่ยาว ยี่สิบเก้าอันแล้ว คลิปจะได้ไม่ยาว ไม่ต้องรีรอ เปิดกันไปรัวๆ ไม่ต้องให้คนลุ้น ไม่ต้องให้คนลุ้น เปิดกันไปยาวๆ เปิดกันไปยาวๆ อู้ย Star Remnant สวย ต้องการ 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 ต้องการเยอะๆ ต้องการเยอะๆ สามสิบอันแล้ว เหลือสี่สิบสุดท้าย Cursed Star สี่สิบสุดท้าย สี่สิบสุดท้าย Cursed Star อุ้ย Star Remnant มาอีก มาอีก มารัวๆหน่อยครับ มารัวๆ ขอมารัวๆ ขอมารัวๆได้ไหม ขอมาอีกรัวๆ ขอมา อื้อหือ หนึ่ง เอาสวย หนึ่งอย่ามาบ่อย หนึ่งอย่ามาบ่อย Star Remnant พอ Star Remnant พอ อ๋อ ยี่สิบสุดท้ายได้สามสิบสองแท่งแล้ว แจ่มจัดจัดเลย โอ้โอ้หนึ่งสองรอบติด โอ้หนึ่งอีกแล้ว โอ้โอ้หนึ่งอีก โอ้โอ้หนึ่งอีก โอ้โห โอ้โห หนึ่งสี่ตาติด โอ้หนึ่งห้าตาติด โอ้หนึ่งหก โอ้หนึ่งอ๋อ อะไรอ่ะ โอ้โห ห้าร้อยแท่งแล้ว โอ้ย สิบ สิบโลสุดท้าย ไปไปไป โอ้ย โอ้ย หนึ่งอีกแล้ว โอ้ย หนึ่งอีกแล้ว โอ้ย หนึ่งอีกแล้ว โอ้ย หนึ่ง โอ้ย โอ้ย หนึ่งอีกแล้ว โอ้ย สวย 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 โอ้ โอ้ หนึ่ง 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 โอ้ย หมด โอ้ย มันก็มาบ่อยเกิน ห้าร้อยอันจะทำอะไรวะเนี่ย ประโยชน์อะไรบ้างนอกจากแว่นตา ไม่กอด ห้าร้อยอัน เอาไปทำอะไรฮะ แล้วคือมีอยู่สามอันแล้วรวมกันก็คือแปดร้อยอันละ รวมกับที่ อีโว ก็เก้าร้อยอันละ เอามาทำไม เนี่ย อยากได้อันเนี้ย แท่งนี้เนี่ย ขอแท่งนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรช่างมัน เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วก็สำหรับการเปิด Curse Curse Star ร้อยสี่สิบหก อัน แต่จริงๆก็อยากเก็บเป็นพันอยู่นะ แต่ ไม่ไหวอ่ะ อยากเปิดแล้ว อยากเปิดอ่ะ เห็นแล้วมันหงุดหงิดมากเลย อยากเปิดอ่ะ ก็ขอเปิดเลยเลยกันนะครับ เรียบร้อยสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณสำหรับผู้ที่มารับชม ผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ See you.